สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RizingFaze นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok Origin กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเล่น Assassin Cross สาย Soul Breaker กันนะครับ ซึ่งสายนี้เนี่ยก็จะเป็นสายที่เราจะสามารถเล่นได้ตอนที่เราเปลี่ยนเป็น Assassin Cross หรือว่าเป็น High Class Level 70 แล้วเท่านั้นนะครับ โดยสายนี้ก็เป็นสายที่ผมกำลังเล่นอยู่ในเซิร์ฟ Global อยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ จุดเด่นของสายนี้ก็คือการทำ damage ระยะไกลเป้าหมายเดี่ยวอย่างรุนแรง ซึ่งจะเป็น damage ที่มีการผสมกันทั้ง damage กายภาพ และก็ damage เวทภายในสกิลเดียวกันเลยนะครับและด้วยความที่เป็นการโจมตีระยะไกลเนี่ยจึงทำให้สายนี้เป็นสายที่เล่นได้ง่ายมากๆ โดยการเล่นสายนี้จะต้องมีรายละเอียดยังไงบ้าง เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูคลิป แนะนำการเล่น Assassin ที่ผมเคยทำไว้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับ เพื่อที่จะศึกษาสกิลพื้นฐานของอาชีพ Assassin นะครับ เนื่องจากว่าในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะเน้นพูดถึงสกิลของ Assassin Cross โดยเฉพาะเลยนะครับ โอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันที่การอัพ status ของสายนี้กันก่อนนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าความแรงของสกิล Soul Breaker เนี่ยมันจะมาจากทั้งการโจมตีกายภาพแล้วก็การโจมตีเวทผสมรวมกัน การอัพ status ของสายนี้ก็เลยจะเป็นการอัพ status ที่เน้น damage โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ตัว option ของอาวุธของสายนี้ก็จะมีความสามารถที่จะทำให้สกิล Soul Breaker แรงขึ้นตามค่า INT แล้วก็ตามค่า MATK ด้วยนะครับ การอัพ status ของสายนี้นะครับเราก็เลยจะเน้นไปที่การอัพ INT ให้ได้ 99 หน่วยนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะมาอัพ Strength ตามไปนั่นเองนะครับถัดมานะครับเราก็จะมาต่อกันที่การอัพสกิลของสายนี้กันนะครับ เราจะเริ่มด้วยการรีสกิลตอนที่เรากลายเป็น Assassin Cross Level 70 กันก่อนนะครับ แล้วก็เราจะมาเริ่มอัพสกิลมันใหม่เลยนะครับ โดยในส่วนของสกิลอาชีพโจรนะครับ เราจะอัพในส่วนของสกิล Double Attack นะครับให้ได้ 10 เต็มเลยนะครับ แล้วก็จะมาอัพเป็นสกิล Increase Dodge 10 นะครับ ต่อมาก็มาอัพเป็นสกิล Envenom 5 นะครับ แล้วก็มาอัพเป็นสกิล Shield Dodge ไว้ 4 นะครับ แล้วก็มาอัพเป็น Hiding Level 10 นะครับ แล้วก็ Backslide Level 1 นั่นเองนะฮะเพียงเท่านี้ job ของเราก็จะครบ 40 พอดีนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสกิลของ Assassin นะครับ เราก็จะมาอัพในส่วนของ Dual Wild Mastery ให้เต็ม 10 นะครับ แล้วก็มาอัพ Enchant Poison ให้เต็ม 10 นะครับ Venom Dart เต็ม 10 นะครับ แล้วก็ Hiding Research Level 5 นะครับ ซึ่ง Hiding Research เนี่ยจะเป็นสกิลที่ทำให้เวลาที่เราหายตัวอยู่ แล้วเราใช้สกิลในระหว่างที่เราหายตัวเนี่ย ก็จะทำให้เราทำ damage ได้แรงขึ้น 40%นั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะมาอัพเป็นสกิล Backslide Hiding นะครับ เป็นสกิลที่ทำให้เวลาที่เราใช้สกิล Backslide ของอาชีพโจรเนี่ย เราจะสามารถหายตัวได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็คือสามารถที่จะหายตัวได้ 2 ครั้งเลยทั้งจากสกิล Hiding แล้วก็จากสกิล Backslide นั่นเองนะครับทำให้ตัวละครของเราเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความพลิ้วจับตัวได้ยากมากๆ อีกอย่างมันก็จะสามารถ combo คู่กับไอ้สกิล Hiding Research ตรงนี้ต่อได้ด้วยนะครับ ถัดมา point ที่เหลืออีก4 point นะครับ เราก็เอาไปลงสกิลอะไรก็ได้นะครับ อย่างผมก็ลงเป็น Venom Splasher ไว้ 4 นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับ แต่มันก็ไม่รู้จะลงสกิลอะไรแล้วนะครับ4 point ตรงนี้อ่ะทีนี้ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Assassin Cross กันแล้วนะครับสำหรับตอนช่วงที่เราเป็น Assassin Cross นะครับเราก็จะเน้นไปที่สกิล Soul Breaker นะครับเป็นสกิลหากินของเราเลยก็อัพให้เต็ม 10 ไปก่อนเลยนะครับซึ่งสกิล Soul Breaker เนี่ยก็จะเป็นสกิลที่ทำการโจมตีระยะไกลเจาะจงต่อเป้าหมายเดียวนะครับจะสามารถทำ damage กายภาพที่มีค่าเท่ากับ 1,000% บวกด้วย 50 แล้วก็คูณด้วย INT นะครับ อย่างที่เห็นก็คือจะมีการคูณ damage ด้วย INT ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อใช้คู่กับสกิลล็อกจุดอ่อนนะครับ ก็จะทำให้อัตราการเมินค่าพลังป้องกัน จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าด้วยนะครับตรงนี้หมายถึงยังไงเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในสกิลถัดไปนะครับ นอกจากนี้นะครับสกิล Soul Breaker เนี่ยก็ยังมีความสามารถที่ค่า INT ทุก ๆ 10 หน่วยนะครับจะสามารถเพิ่ม damage ให้กับสกิล Soul Breaker ได้ 2%ด้วยนั่นเองนะครับทำให้สายนี้เนี่ยก็เลยจะเน้นไปที่การอัพ INT แล้วก็การทำ damage เวทผสมกันไปนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของสกิล Soul Breaker นะครับที่สกิลมันไม่ได้เขียนบอกไว้เนี่ยนั่นก็คือสกิล Soul Breaker นะครับจะเป็นสกิลที่ไม่คิดขนาดของมอนสเตอร์อีกด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่าโดยปกติแล้วนะครับอาวุธประเภทมีดนะครับจะสามารถโจมตีมอนสเตอร์ขนาดเล็กได้ความแรง 100% นะครับพอเราไปโจมตีมอนสเตอร์ขนาดกลางเนี่ยความแรงจะลดลงไปเหลือ 75% นะครับแล้วก็พอเราโจมตีมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ความแรงก็จะลดลงเหลือ 50% นั่นเองนะครับแต่ว่าสกิล Soul Breaker ก็จะสามารถตัดปัญหาตรงนี้ทิ้งเลยนะครับทำให้เราสามารถที่จะฟาร์มได้กับมอนสเตอร์ทุกขนาดโจมตีมอนสเตอร์ทุกขนาดได้ความแรงที่ 100% เท่ากันทั้งหมดเลยนะครับในกรณีนี้นะครับผมก็จะมา test ให้เพื่อนๆดูนะครับเรื่องของการที่สกิล Soul Breaker ไม่คิดขนาดของมอนสเตอร์นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับมอนสเตอร์ที่เป็นตัวหุ่นฟักทองตรงนี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 ขนาดนะครับตัวกลางตรงนี้จะเป็นมอนสเตอร์ขนาดเล็กนะครับแล้วก็ตัวทางขวาตรงนี้นะครับจะเป็นมอนสเตอร์ขนาดกลางนะครับแล้วก็ตัวทางซ้ายสุดจะเป็นมอนสเตอร์ขนาดใหญ่นั่นเองเดี๋ยวผมจะ Soul Breaker ให้ดูในแต่ละขนาดนะครับว่าแต่ละขนาดมันจะได้ damage ที่เท่ากันหรือเปล่านะครับเริ่มที่มอนสเตอร์ขนาดเล็กกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะก็ Soul Breaker ไปครับปัก 114,000 นะครับลองซ้ำอีกรอบหนึ่ง 113,000 110,000 แล้วก็ 110,000 เช่นเดียวกันนะครับ damage มันก็จะแกว่งๆประมาณนี้นะฮะถัดมาเดี๋ยวเราก็จะลองมาโจมตีในส่วนของมอนสเตอร์ขนาดกลางกันบ้างนะครับต่อ Soul Breaker ไปเลยนะครับปัก 117,000 นะครับ 120,000 120,000 120,000 118,000 นะครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะเราจะมาตีในส่วนของมอนสเตอร์ขนาดใหญ่กันดูบ้างนะครับ 110,000 108,000 114,000 110,000 นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือ damage ของทั้ง 3 ขนาดเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยที่เท่าๆกันทั้งหมดเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าสกิลของ Soul Breaker เนี่ยจะไม่มีการคิดขนาดของมอนสเตอร์นั่นเองจะโจมตีทุกขนาดได้ 100% นะครับถัดมาเราก็จะมาอัพ Weakness Locket ไว้1นะครับเพื่อเป็นการเปิดใช้งานสกิลนะฮะความสามารถของสกิลนี้ก็จะเป็นสกิล passive หรือว่าสกิลติดตัวนะครับถ้าเราอัพเต็ม 10 นะครับสกิลนี้นะครับจะสามารถ ignore PDEF แล้วก็ ignore MDEF ของศัตรูได้ทั้งหมด 20% เลยนะครับซึ่งจากคำอธิบายของสกิล Soul Breaker นะครับก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับก็คือเมื่อเรามีสกิลล็อกจุดอ่อนเนี่ยหรือว่า Weakness Locket ด้วยนะครับอัตราการเมิน def หรือว่าการเมินพลังป้องกันของสกิล Weakness Locket เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านั่นเองนะครับหมายความว่าสกิล Soul Breaker ของเราก็จะทะลุเกราะของศัตรูได้เป็น 2 เท่าหรือว่า 40% นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาอัพในส่วนของสกิล Enchant Deadly Poison นะครับหรือว่าสกิล EDP นั่นเองนะครับสำหรับสกิล EDP นะครับก็จะเป็นสกิลที่สามารถที่จะ boost ค่า P Attack ให้กับตัวละครของเราได้เยอะมากๆเลย สูงสุดถึง 30%กันเลยทีเดียวนะครับทำให้ตัวละครของเราที่มีค่า INT ที่เยอะแต่มีค่า Strength ที่น้อยเนี่ยจะสามารถดันค่า P Attack ให้มันกลับมาสูสีกับค่า M Attack ได้ทำให้ 2 ค่ามันสมดุลกันได้มากขึ้นนะครับสำหรับสกิล EDP เราก็จะอัพกันให้เต็ม 10 ไปเลยนะครับแล้วก็หลังจากที่เราอัพสกิล EDP เต็ม 10 เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะกลับมาอัพในส่วนของสกิล Weakness Rocket ให้เต็ม 10 ตามกันไปนะครับจากนั้นอีก 10 point ที่เหลือนะครับเราก็มาอัพเป็นในส่วนของสกิล Poison Blade นะครับก็จะเป็นสกิลที่ปา Toxic Dagger หรือว่าตัวมีดพิษใส่ศัตรูนะครับซึ่งจะสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ Poison หรือว่าสถานะพิษได้แบบ 100%เลยที่เลเวล10 นะครับโดยที่เมื่อเป้าหมายติดสถานะ Poison แล้วนะครับเมื่อเราใช้การโจมตีที่เป็นธาตุพิษนะครับจะสามารถทำ damage ให้กับเป้าหมายที่ติดพิษได้แรงขึ้นได้ด้วยนะครับสกิลนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสกิลที่มีความจำเป็นมากๆนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของสวมใส่กันนะครับสำหรับอาวุธของสาย Soul Breaker นะครับก็จะเป็นมีด Moonlight Dagger นะครับแล้วก็จะเป็นมีด Lunar Dagger อย่างละข้างนั่นเองนะครับโดยเหตุผลที่เราจะต้องใส่อย่างละข้างนั่นก็เป็นเพราะว่าตัว option ของมีดเนี่ยจะมีผลแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ การใส่มีดแบบเดียวกันทั้งสองข้างก็เลยจะไม่มีประโยชน์นั่นเองนะครับสำหรับมีด Lunar นะครับก็จะเป็นมีดที่มีการบวก P Attack 169 และ M Attack 80 หน่วยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะสามารถทำให้ damage ของสกิล Soul Breaker เนี่ยเพิ่มขึ้นตามค่า MATK คูณด้วย 300%นะครับ แล้วก็เมื่อเราตีบวกได้ถึงบวก 10 นะครับ ก็จะสามารถเพิ่ม MATK ได้อีก 100 หน่วยกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนมีด Moonlight Dagger ก็จะเป็นมีดที่บวก PATK 169 หน่วย บวก INT 8 หน่วย แล้วก็บวก MATK อีก 100 หน่วยนะครับ และเมื่อเราตีบวกได้ถึงขั้นบวก 6 นะครับ ก็จะได้ค่า INT อีก 5 หน่วย แล้วก็ได้ MATK อีก 50 หน่วยนะครับ นอกจากนี้เมื่อเราตีบวกได้ถึงบวก 10 นะครับ ก็ยังสามารถที่จะเพิ่ม damage ของสกิล Soul Breaker จากค่า INT เพิ่มขึ้นได้อีก 20%นะครับ ถัดมาเป็นในส่วนของเครื่องป้องกันกันบ้างนะครับ เราจะสามารถเลือกใส่เป็นเซต damage ได้นะครับ นั่นก็คือเสื้อ Combat Uniform 1 ขีดนะครับที่จะเพิ่มค่า Strength นะครับผ้าคลุม Wool Scarf 1 ขีด แล้วก็รองเท้า Tidal Shoe 1 ขีดนะครับ ซึ่งการใส่ 2 ชิ้นนี้คู่กันก็จะได้รับในส่วนของ Effect Set P Damage 3%ด้วยนะครับ ส่วนถ้าเราต้องการที่จะประหยัดการใช้ขวดยา Potion SP นะครับ เราก็จะมีอีกเซตหนึ่งก็คือจะเป็นเซตลด SP นั่นเองนะครับ จะเริ่มที่เสื้อ Mink Coat 1 ขีดนะครับ ที่จะลดการใช้ SP ถึง 10%นะครับ แล้วก็จะมี Muff Fluffy Cloak 1 ขีดนะครับ ที่จะลดการใช้ SP อีก 8%นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีรองเท้า Soft Leather Boot 1 ขีดนะครับ ที่จะสามารถลดการใช้งาน SP ได้อีก 10%นะครับ รวมกันทั้ง 3 ชิ้นเนี่ยก็จะลดการใช้ SP ได้สูงสุดถึง 28%กันเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาในส่วนของประดับนะครับ เราก็จะสามารถเลือกใส่ประดับได้ 2 แบบนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นแหวน Refine Ring นะครับที่จะสามารถลด cooldown สกิลได้ทำให้เราใช้สกิล Soul Breaker ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ชิ้นที่ 2 ก็จะเป็นแหวน Int Earring นะครับ จะเป็นแหวนที่เพิ่ม damage สกิลตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวแหวนจะบวก MATK 39 หน่วย บวก INT 3นะครับ แล้วก็ในขณะที่เรามีค่า INT ทุกๆ 10 แต้มนะครับ ก็จะสามารถเพิ่มค่า MATK ให้กับเราได้ถึง 3 หน่วยนะครับ และนอกจากนี้การตีบวกให้ถึงบวก 5 นะครับ ก็ยังสามารถที่จะได้รับเป็นค่า INT แล้วก็ค่า MATK เพิ่มเติมได้อีกด้วยนะฮะ และในอนาคตพอเราเลเวลถึง 80 นะครับ เราก็จะอัปเกรดมาใส่เป็นในส่วนของมีด Moonlight Dagger 1 ขีดนะครับ แล้วก็มีด Lunar Dagger 1 ขีดนั่นเองนะฮะ นอกจากนี้ในส่วนของเครื่องป้องกันนะครับ มันก็จะมีเซตเพิ่มเติมเข้ามาเป็นชื่อเซตว่า Sprint นะครับ จะประกอบไปด้วยเสื้อ Sprint Mail นะครับผ้าคลุม Rider Insignia นะครับ แล้วก็รองเท้า Sprint Shoe นั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวเซต Sprint นะครับ ก็จะเป็นเซตที่บวก Max HP 7%นะครับ Max SP 7%แล้วก็ลด cooldown skill 15%นะครับ นอกจากนี้ก็ยังเพิ่ม M Damage ได้อีก 10%ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเซตที่ดีมากๆ เหมาะสำหรับสาย Soul Breaker มากๆเลยนะครับ และต่อมาเมื่อเราเลเวลถึง 85 นะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนประดับมาใส่เป็นโอลินโกฟได้นะครับ จะเป็นประดับที่เมื่อเราตีบวกได้ถึงบวก 10 นะครับจะสามารถบวก MATK ให้กับเราได้ถึง 5%เลยนะครับ ซึ่งประดับโอลินโกฟก็จะเป็นประดับที่ drop จากบอสฟาโรนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของการ์ดกันบ้างนะครับ เราจะเริ่มกันที่การ์ดในส่วนของอาวุธกันก่อนเลยนะครับสำหรับใบแรกที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆที่เล่นสาย Soul Breaker ต้องทำกันนะครับ ก็คือการ์ดโกเลมนั่นเองนะครับ การ์ดโกเลมจะเป็นการ์ดที่เมื่อเรา awake ได้ถึงขั้น 3 ดาวนะครับ เราจะได้รับ PATK และ MATK สูงสุดถึง 200 หน่วยกันเลยทีเดียวนะครับทำให้เพิ่ม damage ให้กับสกิล Soul Breaker ได้เยอะมากๆเลยสำหรับการ์ดใบนี้ก็สามารถทำให้ถึง 3 ดาวแล้วก็ใส่ถึง 4 ใบได้เลยนะครับ และนอกจากการ์ดโกเลมก็จะมีพวกการ์ดขนาดเผ่าธาตุนะครับเราก็เลือกประเภทการ์ดให้ถูกต้องสำหรับประเภท monster ที่เราไปโจมตีแล้วกันนะครับ ถัดมาจะเป็นการ์ดในส่วนของเสื้อนะครับ ผมจะแนะนำให้ทำในส่วนของการ์ด Baby Desert Wolf นะครับที่เราจะได้ค่า INT 2หน่วยนะครับ แล้วก็เมื่อเรา awake ได้ถึง 2 ดาวนะครับ เราจะได้รับค่า INT จาก Baby Desert Wolf ทั้งหมดถึง 5 หน่วยเลยนะครับ ถัดมาเป็นในส่วนของการ์ดผ้าคลุมนะครับ ผมจะแนะนำเป็นการ์ดฟิลโดล่านะครับ จะเป็นการ์ดที่บวกค่า INT 3หน่วยนะครับ แล้วก็เมื่อเรา awake ได้ถึง 1 ดาวนะครับ เราก็จะได้รับค่า INT อีก 2 หน่วยรวมเป็น 5 หน่วยเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการ์ด Headgear นะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นการ์ดหนูม่วงนะครับ หรือว่าน้องแครมนั่นเองนะฮะ การ์ดหนูม่วงก็จะเป็นการ์ดที่บวก PATK 15 หน่วย แล้วก็ MATK 15 หน่วยนะครับ โดยเมื่อเรา awake หนูม่วงได้เต็มถึง 3 ดาวนะครับ เราก็จะได้รับ PATK และ MATK สูงสุดถึง 50 หน่วยเลยนะครับ ใบนี้ก็ทำ awake เต็ม 3 ดาวได้เลย ถัดมาก็จะเป็นการ์ดในส่วนของประดับนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นการ์ดไม้โยกเยกหรือว่า Greatest General Card นะครับ ซึ่งจะเป็นการ์ดที่บวก PATK 10 หน่วย แล้วก็ MATK 10 หน่วยนะครับ โดยเมื่อเราสามารถที่จะ awake การ์ดนี้ได้ถึง 3 ดาวนะครับ เราก็จะได้รับ PATK และ MATK อีก 3%เลยทีเดียวนะครับ ใบนี้ก็สามารถที่จะทำ awake 3 ดาวแล้วใส่ 4 ใบในส่วนของประดับได้เลยนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการ modify อุปกรณ์กันบ้างนะครับ ในส่วนของอาวุธนะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าเราก็จะต้อง modify ให้ได้เป็นในส่วนของ Soul Breaker Skill Damage แน่นอนนะครับ ก็ทำทั้ง 2 ข้างเลยนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของเสื้อนะครับ เราก็จะเน้น modify ให้ได้เป็นค่า Strength นะครับ ถัดมาเป็นในส่วนของผ้าคลุมนะครับ เราก็จะเน้น modify ให้ได้ค่า ignore p def เปอร์เซ็นต์นะครับ และสุดท้ายในส่วนของรองเท้านะครับ เราก็จะเน้น modify ให้ได้เป็นค่า ignore p def เปอร์เซ็นต์อีกเช่นเดียวกันนะครับ และในหัวข้อถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการทำ off mail หรือว่าการทำ enchant นะครับ เราจะมาเริ่มกันที่อาวุธกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัว off mail อาวุธนะครับ เราก็จะเน้นไปที่ค่า strength ค่า int นะครับ ค่า p attack หน่วย ค่า p attack เปอร์เซ็นต์ M attack หน่วย M attack เปอร์เซ็นต์นะครับ และในส่วนของออฟทองนะครับ เราจะสามารถใช้เป็นในส่วนของ Legendary Bow ที่บวกค่า P damage ระยะไกลและ PATK ก็ได้นะครับ หรือเราจะมาใช้เป็นตัว Magic Damage ที่บวกค่า M damage แล้วก็ M attack ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง2ออฟเลย และถัดมาก็จะเป็นในส่วนของประดับกันบ้างนะครับสำหรับตัวประดับเราก็จะเน้นไปที่ค่า P attack หน่วย P attack เปอร์เซ็นต์ M Attack หน่วยแล้วก็ M Attack เปอร์เซ็นต์นะครับและในส่วนของออฟทองนะครับเราก็จะเน้นไปที่ออฟ Legendary Bow นะครับแล้วก็ออฟ Magic Damage นั่นเองนะครับและถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเสื้อนะครับในส่วนของเสื้อเนี่ยเราก็จะเน้นออฟแมวไปที่ค่า VIT นะครับค่า P def ค่า M def ค่า Max HP นะครับ แล้วก็ในส่วนของออฟทองเราจะเน้นไปที่ค่า Sharp Battle ก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะตีมอนให้แรงขึ้นนะครับ หรือถ้าเราต้องการที่จะเอาไปลง PVP เราก็อาจจะเน้นหาเป็นออฟ Shining ที่บวกเลือดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และถัดมาก็จะเป็นในส่วนของผ้าคลุมนะครับ ในส่วนของออฟผ้าคลุมเราก็จะเน้นไปที่ค่า Int นะครับ ค่า VIT ค่า M def ค่า Max HP นะครับ และในส่วนของออฟทองนะครับ เราก็จะเน้นไปที่ค่า Shining นะครับที่บวกเลือด หรือเราอาจจะไปใช้เป็นตัวออฟ Blessing ก็ได้นะครับที่จะบวกเป็น M Damage Reduction หรือว่ากันเวทนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของรองเท้านะครับ ในส่วนของรองเท้าเราก็จะเน้นออฟแมวไปที่ค่า Strength ค่า VIT แล้วก็ค่า Max HP นะครับ และในส่วนของออฟทองนะครับเราก็จะเน้นไปที่ออฟ Stone Skin นะครับที่จะเพิ่ม P Damage Reduction หรือว่าการ damage กายภาพนั่นเองนะครับ หรือเราจะใช้เป็นออฟ Shining ที่จะเป็นออฟบวกเลือดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหัวข้อถัดมาก็จะเป็นเรื่องของเฟืองกันบ้างนะครับ ในส่วนของเฟืองนะครับ เฟืองที่สำคัญที่สุดสำหรับสายนี้นะครับก็คือเฟืองที่ชื่อว่า Order of Mind นั่นเองนะครับ เฟือง Order of Mind จะเป็นเฟืองที่ทำให้ Soul Breaker จะไม่จำเป็นต้อง casting หรือว่าไม่จำเป็นต้องร่ายอีกต่อไปนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะใส่เฟืองตัว Order of Mind ตัวนี้นะครับ การที่เราจะใช้สกิล Soul Breaker ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะมีหลอดร่ายขึ้นมาประมาณ 0.3 วินาทีนะครับ แต่ถ้าเราใส่เฟือง Order of Mind ตัวนี้นะครับ การใช้สกิล Soul Breaker ของเราก็จะไม่จำเป็นต้องมีหลอดร่ายอีกต่อไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ damage ของสกิลก็จะเพิ่มขึ้นตามค่า INT ได้มากขึ้นไปอีกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเฟือง Corrosive Poison นะครับ ก็จะเป็นเฟืองที่ทำให้เวลาที่เราใช้ธาตุพิษโจมตีมอนสเตอร์ดินน้ำลมไฟนะครับ ก็จะโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเฟือง Mana Rend Boost นะครับสำหรับเฟือง Mana Rend Boost ก็คือเป็นเฟืองที่เราจะสามารถทำ damage กับมอนสเตอร์หรือว่ากับเป้าหมายที่อยู่ในระยะไกลออกไปได้แรงขึ้นนะครับ และด้วยสกิล Soul Destroyer ก็เป็นสกิลระยะไกลอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยสามารถจะใช้งานกับเฟือง Mana Rend Boost ได้มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเฟือง Bloodthirst นะครับสำหรับเฟือง Bloodthirst ก็จะเป็นเฟืองที่ทำให้เราสามารถที่จะทำ damage กับเป้าหมายที่มี HP มากกว่า 75%ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งปกติแล้วการฟาร์มของสกิล Soul Breaker เนี่ยเราก็จะเน้น one hit มอนอยู่แล้วนะครับ หมายความว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นก็จะมี HP มากกว่า 75%อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับทำให้เราสามารถที่จะ one hit มอนได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วถัดมาก็จะเป็นเฟืองที่มีชื่อว่า Poison Boost นะครับสำหรับเฟือง Poison Boost นะครับก็จะเป็นเฟืองที่เมื่อเราใช้สกิล Enchant Poison หรือว่าสกิลเคลือบพิษนะครับ เราก็จะได้รับ P Attack โบนัสจากสกิลเคลือบพิษเพิ่มขึ้นได้นะครับ และนอกจากนี้นะครับพวกเฟืองประเภท P Attack หรือว่าเฟืองประเภท M Attack ก็สามารถที่จะเอามาใช้งานเพื่อเพิ่ม damage ให้กับสกิล Soul Breaker ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาก็ได้เป็นในส่วนของเรื่องสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงในระดับ A เนี่ยตัวแรกที่เราควรจะเลือกมาไว้ก็คือโซฮีนะครับสำหรับโซฮีก็จะมีสกิลที่ทำให้เราสามารถที่จะดูดเลือดจากการโจมตีมอนสเตอร์ได้นะครับ ซึ่งการดูดเลือดตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้งานคู่กับสกิล Soul Destroyer ได้นะครับทำให้เราประหยัดการใช้ยา potion ได้มากๆเลยนะครับ ส่วนตัวที่ 2 เราก็สามารถที่จะเลือกเป็นตัวดรโอหรือนกฮูกมาก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนกฮูกนะครับก็จะมีสกิลที่ปล่อยลูกศรธาตุลมออกไป 1 ดอกนะครับ แล้วก็สร้าง damage ธาตุลม 100%นอกจากนี้ก็ยังทำให้ศัตรูได้รับในส่วนของ damage ระยะไกลเพิ่มขึ้นอีก 20%เป็นเวลาต่อเนื่อง 6 วินาทีด้วยนะครับ ซึ่งตัว damage ระยะไกลตรงนี้ก็จะ combo กับสกิล Soul Breaker ของเราได้นั่นเองนะครับ หรือเราอาจจะใช้เป็นตัวฮาร์ปี้ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่าฮาร์ปี้เนี่ยมันจะมีสกิลตอน tier 10 ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ เป็นสกิล Supportive Entrance เมื่อเราส่งฮาร์ปี้ลงสนามมาแล้วนะครับ ตัวละครหลักของเราจะได้ค่า P damage และ M damage เพิ่มขึ้น 20%เป็นเวลาต่อเนื่อง 10 วินาทีนะครับ หรือจะใช้ไปในส่วนของตัวบาโฟจูเนียก็ได้นะครับ ซึ่งบาโฟจูเนียก็จะมีความสามารถก็คือเมื่อบาโฟจูเนียโจมตีติด cri นะครับ ก็จะสามารถดูดเลือดให้กับตัวเอง แล้วก็สามารถดูดเลือดให้กับตัวเจ้าของหรือว่าเราได้นั่นเองนะครับ ถัดมาก็ได้เป็นในส่วนของสัตว์แดงกันบ้างนะครับสำหรับตัวแรกที่ผมอยากให้เลือกมาก็คือจะเป็นกวางดูเนลนะครับสำหรับกวางดูเนลเนี่ยจะมีสกิลที่จะระเบิดออกมารอบๆตัวนะครับเป็น damage ธาตุไฟ 2 ครั้งนะฮะซึ่ง damage เนี่ยมันจะแรงมากๆแล้วนอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะลดในส่วนของ move speed หรือว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูที่โดน damage จากสกิลนี้ได้อีกด้วยนะครับทำให้กวางเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้งานใน PVP ได้ดีมากๆ เราสามารถที่จะใช้ combo เป็นการ hiding เข้าไปแล้วก็ตัว Destroyer พร้อมกับการระเบิดกวางเพื่อ one hit ศัตรูได้เลยนะครับส่วนตัว damage อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะแนะนำเป็นตัววาไคลี่นะครับสำหรับตัววาไคลี่ก็จะมีสกิลที่จะสามารถระเบิดเพื่อสร้าง damage กายภาพ 900%ให้กับศัตรูในพื้นที่นะครับนอกจากนี้หลังจากระเบิดแล้วตัววาไคลี่ก็จะแปลงร่างเป็นร่างดำได้ต่อนะครับซึ่งการโจมตีธรรมดาในช่วงร่างดำนะครับก็จะมีการโจมตีเป็น Black Thunder เพื่อสร้าง damage Shadow เพิ่มขึ้นได้อีกด้วยนะครับและการโจมตีของวาไคลี่นะครับมันก็ไม่ได้อ้างอิงตามความเร็วโจมตีของเราเหมือนตัวซามูไรนะครับทำให้เราสามารถที่จะ Soul Breaker ไปแล้วก็ปล่อยให้วาไคลี่โจมตีบอสไปตามความเร็วในการโจมตีของตัววาไคลี่เองได้เลยนะครับถัดมาก็จะเป็นส่วนของการเก็บเลเวลกันบ้างนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนอาชีพเป็น Assassin Cross แล้วก็เริ่มเล่นสาย Soul Breaker แล้วนะครับเราก็จะสามารถมาฟาร์ม Stem Worm ได้นะครับซึ่ง Stem Worm จะมีเลือดเพียงแค่ 101,000 เท่านั้นเองนะครับทำให้เราสามารถที่จะ one hit ได้ง่ายๆเลยนะครับหรือเราอาจจะมาฟาร์มเป็นมาดุกที่มีค่า HP 112,000 ก็ได้นะครับแต่ว่ามาดุกอาจจะ drop การ์ดซึ่งเป็นการ์ดม่วงได้นะครับหรือเราอาจจะมาฟาร์มสตูปเพื่อหาการ์ดสตูปก็ได้นะครับหรือเราจะไปฟาร์มมังกรเขียวเพื่อหาการ์ดมังกรเขียวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและเมื่อเราฟาร์มจนเลเวล80นะครับเราก็จะสามารถทำอาวุธและก็ชุดเกราะใหม่ได้แล้วนะครับจากนั้นเราก็จะสามารถมาฟาร์มพาซาน่าเพื่อหาการ์ดพาซาน่ากันต่อไปได้นะครับก็ให้เราฟาร์มพาซาน่าไปเรื่อยๆจนถึงช่วงเลเวลประมาณ 85 นะครับพอเรา 85 แล้วเราก็จะสามารถใส่ประดับชิ้นใหม่ได้นะครับจากนั้นเราก็สามารถที่จะขยับมาฟาร์มเป็นเดวิลูชิเพื่อที่จะหาการ์ดเดวิลูชิกันต่อได้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางการเล่น Assassin Cross สาย Soul Breaker นะครับเป็นไงฮะถูกใจเพื่อนๆทุกคนกันหรือเปล่านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามในระหว่างที่ผม stream ได้เลยนะครับหรือจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันมาจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง RizingFaze เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ